คนเครียดกังวลจนนอนไม่หลับมาทำงานนี้ไม่กระปรี้กระเปร่าเลยครับ
งั้นวันนี้เราต้องตั้งใจดูกันเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆที่เรามาบอกกันวันนี้จะทำให้คุณตัวดิฉันและคุณผู้ชมกระปรี้กระเปร่าแถมยังมีสุขภาพแข็งแรงด้วย ไม่ได้ตอบโจทย์แค่สุขภาพแต่ยังคุ้มค่าอีกด้วยค่ะ กาแฟ 3 in 1 Coffee Birdnest by มาดามแซนดี้กาแฟอาราบิก้าแท้ๆผสมรังนกจากธรรมชาติไม่มีน้ำตาลหอมกรุ่นและกลมกล่อมลงตัวในทุกเช้า ไม่ใช่แค่ช่วยให้คุณกระปรี้กระเปร่าแต่ยังบำรุงสุขภาพให้แข็งแรงยืนยาวในทุกๆวัน
ด้วยรักและห่วงใย RS Mall ขอดูแลคุณและครอบครัวกับแคมเปญ RS Mall ช็อปปลอดภัยห่วงใยคุณ เพียงสั่งซื้อกาแฟ 3 in 1 Coffee Bird Nest by มาดามแซนดี้ 1 กล่องมูลค่า 390 บาท พิเศษสำหรับผู้ที่โทรเข้ามาในรายการรับสิทธิ์ซื้อ 1 เซต 5 กล่องในราคาเพียง 1,790 บาท จำกัดเพียง 100 เซตในรายการเท่านั้น และพิเศษสำหรับแคมเปญ RS Mall ช็อปปลอดภัยห่วงใยคุณ ซื้อกาแฟ 3 in 1 Coffee Bird Nest by มาดามแซนดี้ 5 กล่องราคาเพียง 1,790 บาท รับฟรีเจลล้างมือลดเสี่ยงเลี่ยงไวรัสจำนวน 3 หลอด สั่งซื้อสินค้า หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 1781 หรือช่องทางไลน์ที่ @rsmall ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทย เก็บเงินปลายทาง ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้เท่านั้น เพราะคุณคือครอบครัว RS Mall ช็อปปลอดภัยห่วงใยคุณ
คุณผู้ชมคะจะดีกว่าไหมคะถ้าหากกาแฟที่คุณต้องดื่มทุกเช้าเนี่ยให้คุณได้มากกว่าความสดชื่นและความกระปรี้กระเปร่า แต่ช่วยให้คุณนั้นแข็งแรงสุขภาพดีห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บและที่สำคัญเลยนะคะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะย้ำอีกครั้งเราจำกัดเพียงแค่100 เซตในรายการนี้เท่านั้นเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญครับตัวจริงเสียงจริงเจ้าของกาแฟรังนกที่อยู่ตรงหน้าเราสองคนนี้ครับนั่นก็คือคุณแซนดี้นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 ตัวจริงสาวแล้วก็สวยมากเจ้าของแบรนด์ของเรา
ค่ะขอบคุณมากค่ะ เห็นอย่างนี้อายุก็ไม่น้อยแล้วนะคะ
จริงเหรอคะเนี่ย
มายืนเทียบกับคุณแนทนี่ไม่รู้จะเรียกใครพี่ใครน้องดีนะเนี่ย
แอบบอกเลยอ่ะ
อย่างตัวผมเนี่ยผมก็ชอบดื่มกาแฟเหมือนกันนะตอนเช้าเวลามาทำงานนี้แนทจะเห็นเลยนะเพราะว่าหลายท่านตอนเช้าไหนบางคนก็ติดกาแฟบางคนทานด้วยตัวเองตื่นตัวเพราะคนที่ทำงานหลายคนบางทีเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอก็เลยต้องใช้กาแฟเนี่ยแหละครับ
ใช่ อย่าฟังกันเพลินนะคะของเราออกไปไวมากๆตอนนี้ทีมงานโชว์ป้ายเลยค่ะเหลือเท่าไหร่นะคะเหลือไม่ถึง60 เซนแล้วค่ะของดีจริงออกไปไวขนาดนี้รีบโทรเข้ามากันเลยค่ะ
พี่เองก็เป็นคนที่พักผ่อนน้อยมากนะคะ แล้วก็พยายามหาตัวบำรุงในการทานเนี่ยทุกๆวันเลยนะคะ ที่เลือกรังนกในการบำรุงร่างกายค่ะ
รังนกเขาดียังไงสรรพคุณคืออะไรบ้างคะ
โอ้สรรพคุณต้องบอกเยอะมาก แต่ที่มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของรังนกนะคะ ที่จะมาพูดให้เราฟังว่ารังนกดีอย่างไร เราลองไปฟังกันไหมคะ
รังนกเป็นที่รู้จักมาตั้งแต่ 1,500 ปีที่แล้วใน ราชวงศ์ถังของประเทศจีนนะครับถูกขนานนามว่าทองคำขาวหรือคาเวียร์แห่งโลกตะวันออกคนจีนสมัยก่อนเนี่ยจะเชื่อว่ารังนกเนี่ยนะครับจะเสริมเรื่องของภูมิคุ้มกันของร่างกายบำรุงปอดบำรุงหัวใจนะครับช่วยในการฟอกเลือดนะครับแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ผิวพรรณเนี่ยจะสดใสครับปัจจุบันเนี่ยมีงานวิจัยของทั้งในประเทศและต่างประเทศว่ารังนกเนี่ยมีสารสำคัญ2ตัวก็คือไกลโคโปรตีนและ Epidermal Growth Factor ซึ่งสาร2ตัวนี้นะครับจะกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานต่อสู้กับเชื้อโรคทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ฟื้นฟูนะครับสามารถที่จะทานได้ทุกวันเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีภูมิต้านทานทำให้ร่างกายเนี่ยเราดูสดใสอ่อนกว่าวัยได้ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชมว่ารังนกเนี่ยจะมีสรรพคุณบำรุงร่างกายได้มากมายจริงๆเลยครับแต่ต้องถามคุณแซนดี้เลยว่าทำไมถึงมาทำเนี่ยนะกาแฟแล้วก็เป็นกาแฟรังนกด้วย
ค่ะต้องเรียนอย่างนี้ว่าพี่เป็นคนที่ทานยากมากนะคะและทุกๆอย่างเนี่ยต้องอร่อยถูกปากที่สำคัญนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายดังนั้นเราเลือกที่จะทำทานเองค่ะ
นั่นแสดงว่ากาแฟที่คุณแซนดี้ทำเนี่ยนะก็เหมือนกับที่ผมคุณแนทแล้วก็คุณผู้ชมได้ทานเหมือนกับที่คุณแซนดี้ทานทุกเช้าเลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
กรรมวิธีการทำมันยากไหมครับ
ค่ะบอกได้เลยว่ายากมากเพราะของที่เราเลือกใช้เนี่ยจะต้องคุณภาพเท่านั้นค่ะทุกอย่างต้องลงตัว
ค่ะ
ทั้งกลิ่น
อืม
ทั้งรสชาติทั้งความกลมกล่อมนะคะรังนกที่ดีที่สุดก็จะได้รังนกจากภาคใต้
ค่ะ
กาแฟที่ดีที่สุดเราก็ได้กาแฟจากภาคเหนือค่ะ
โอ้
การผลิตมาตรฐาน GMP มีฮาลาลเรียบร้อยทุกเพศทุกวัยได้ทานได้
และตอนนี้สินค้าของเราออกไปไวเวอร์เหลือไม่ถึง 40 เซตแล้วนะคะยังทันนะโทรตอนนี้โทรเลยค่ะสินค้าดี
ออกรายการปากท้องต้องรู้ทางช่อง 8 หรือช่อง RS Mall นะครับ ช่อง RS Mall และอันนี้เป็นรายการปากท้องต้องรู้ของช่อง 8 โดยช่อง 8 เนี้ย บริษัท RS Mall
ครับ ก็คือ
ก็นำมาขายนะครับ
นะครับ
นี่คือช่อง 8 บริษัท
ก็คือรายการ
RS Mall นำมาขาย
โทรทัศน์ที่มีการ
ในรายการปากท้องต้องรู้นะครับ
ทำโฆษณาเพื่อขายสินค้า ให้กับ ดีซีไลฟ์
ขายผ่านสถานีวิทยุด้วยนะครับ
นะครับ ขายสินค้าทำการตลาดประชาสัมพันธ์ ให้ทุกคนรู้จักกาแฟรังนก ขายสินค้า นะครับเพื่อทำกำไรให้กับบริษัทนะครับแค่นั้นยังไม่พอ บริษัทยังมีนะครับ สื่อโฆษณามีสถานีวิทยุ เป็นของตัวเองนะครับ FM 102.25 เมกะเฮิรตซ์
บริษัทขายก็เอากำไรมาจ่ายเรา
ซึ่งสถานีวิทยุ FM 102.25 เมกะเฮิรตซ์
เราไม่ต้องไปนั่งขายเอง
จะทำหน้าที่ในการ นะครับ ทำการตลาดและขายสินค้ากาแฟรังนก เพื่อทำกำไรให้กับบริษัท ในสถานีวิทยุนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังโฆษณากันดู
ยายสียายสีให้ถามแหน่ยายเป็นหยังคือบ่มักบักมี่มันแซ่บกะด้อกะเดี้ย
กะมัน
ติดหยังล่ะยาย
ติดมือติดมืออีหลีก็ยังว่า
แล้วยายมักอิหยังซั้นน่ะ
ยายมักดื่มอันนี้รังนกแบล็คคอฟฟี่
ป๊าดที่ว่าโพดโพบักโมบักแตงแท้น้อยายดื่มรังนกพู้นติเดี๋ยวนี้
ห้วยยายก็มักเนาะมีแต่ส่วนผสมดีๆสิเว้าสู่ฟังเด้อ อย่ามาไกลๆกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตาลังนกแบล็คคอฟฟี่รสชาติกลมกล่อมของกาแฟอาราบิก้าแท้ๆ
ป๊าดกาแฟอาราบิก้าแท้ๆปานนั้นติยาย
แม่นแล้วมีส่วนผสมสารสกัดจากไส้ดำรังนกสารสกัดจากอะโซโลลาเซรีสารสกัดจากตังถังเช่าสารสกัดจากกระบองเพชรสารสกัดจากเห็ดหลินจือสารสกัดจากโสมสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
จ้าจ้าจ้าหลานสิจัดให้เด้อยาย
นั่นแหละของแซ่บของมันของมีประโยชน์
สนใจสั่งซื้อกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตารังนกแบล็คคอฟฟี่โทรเลยจ้า 061-168-2398 ย้ำ 061-168-2398
โอเคนะครับอันนี้ก็คือในรูปแบบของ การตลาดและ นี่คือ เป้าหมาย นะครับ ในการที่จะทำต่อไปก็คือศูนย์จำหน่ายอาหารเสริมและเครื่องสำอาง ของ ดีซีไลฟ์ นะครับ
โอเคนะครับ
เสียงหายค่ะ
ดีเซลไลท์ซื้อ 4,850 บาท บวกค่าส่ง 100 เป็น 4,950 บาท เราไม่ต้องขายสินค้า เมื่อเราซื้อสินค้าปุ๊บ
เสียงหาย
เราจะได้สินค้ามาทานที่บ้านนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
แล้วท่านประธานจะเอาสินค้าไปขายทางทีวี
ท่านประธานเสียงหายนะคะได้ยินไหม
กับวิทยุ ทำกำไรให้เรานะครับ ตอบแทนสัปดาห์แรก 300 สัปดาห์ที่ 2 500 600 800 แล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่ 5 ไปถึงสัปดาห์ที่ 10 6 สัปดาห์เนี้ย
ใช้ระบบเดิมดีไหม
จะจ่ายสัปดาห์ละ1,000 บาท
เดี๋ยวค่อยปรับปรุงใหม่
จะจ่ายสัปดาห์ละ1,000 บาท
ฟังไม่รู้เรื่องเลยพี่แท้
โอเคนะครับ จากนั้น เราก็จะได้สัปดาห์ที่ 1
แกน่าจะโทรศัพท์เข้าแล้วหลุดออกไป
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
หลุดออกจากห้อง